สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มในวิธีสนามอีกแล้วทุกคนเย้ อันนี้เป็นของขวัญวันก่อนนะ เฮ้ยน่าตื่นเต้นมากจะได้ตากิ้งหรือเปล่า มาอันนี้เป็นสุ่มที่หกแล้วนะคะทุกคนมา นี่ เราอยากได้น้องกระเบนนะคะเพราะมันน่ารักมาก เอากระเบนหน้ากล่องเลยนะมา ฉีกกันเลย ดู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  เอา ฉีกก่อนอีก โอเคเราแก้ปัญหาไปฉีกงานใช้กรรไกรนะคะมาแกะกันเลย ดูดู นะคะ เฮ้ยไม่ได้เข็ดค่ะครั้งนี้ มาลองแกะกันทุกคน ตื่นเต้นมาก ดูดูดูอะไรส้มๆมาทุกคนส้มๆ จะบอกนะว่าได้ซ้ำเฮ้ยเหลืองเหลืองเหมือน เหมือนเทมปุระทุกคนเหลืองเหลืองเหมือนเทมปุระ ดูว่าจะได้ตัวอะไรทุกคนเราได้ตากิ้งแล้ว yes baby เราได้ตากิ้งอ่ะ เฮ้ย แก้วสตรอเบอรี่หายากด้วย กลิ่นหอมขนมด้วยอ่ะทุกคนเราได้เป็นไอตัวสัตว์ทะเลน้ำลึกแต่ที่มันมีไฟอยู่บนหัวทุกคนเนาะ ได้ตากิ้งอีกแล้วแล้วก็แก้มหายากด้วยมันคนมันดวงดีอะไรอย่างนี้เนี่ยค่ะทุกคนการ์ดนี่ค่ะเอ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ นี่ สามร้อยหกสิบองศาด้วยค่ะตากิ้งได้ ดีใจมากเลย โอเค อันนี้ก็บ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเพื่อไม่พลาดการกำลังใจให้น้องค่ะ อันนี้เรามีเพื่อนแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย